ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือต่อให้ต่อให้คุณไม่ได้รู้สึกว่าสหรัฐอเมริกาดีเลิศในทุกทางมีปัญหาอะไรอยู่มากมายเต็มไปหมดแต่อย่างน้อยในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าเป็นเลิศอ่ะเขาคุณถึงไปเรียนในประเทศของเขาถูกไหมคะไม่อย่างนั้นคุณก็คงไม่ไปเรียนที่ประเทศนั้นเนี่ยมันคือการสร้างซอฟต์พาวเวอร์หรือแม้แต่การเรียนภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยส่งเสริมเอ่อให้ครูสอนภาษาไม่ใช่แค่ให้คนไปเรียนภาษาของเขาอย่างเดียวเพราะว่าคนจำนวนมากก็ไม่ได้บินไปเรียนภาษาในประเทศต้นทางของภาษานั้นใช่ไหมคะแต่เรียนในประเทศของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
มันมีการทำอย่างเป็นจริงเป็นจังโดยรัฐบาลหลายๆประเทศอย่างที่ฉันได้ยินมาล่าสุดก็คือรัฐบาลจีน เขาเนี่ยมีทุนให้ครูสอนภาษาจีนทั่วโลกเนี่ยนะคะไปเรียนรู้ซึมซับเอาความดีงามทางวัฒนธรรมอาหารที่เที่ยวใหม่ๆเทคโนโลยีนวัตกรรมของประเทศจีนเพื่อที่อะไรคะกลับไปเป็นครูสอนหนังสือในประเทศต่างๆของตัวเองทั่วโลกเนี่ยก็ได้นำพาสิ่งนี้เนี่ยไปสอนเด็กๆในโรงเรียนด้วย นี่คือการทำซอฟต์พาวเวอร์โดยจีนไม่เคยป่าวประกาศถูกไหมคะว่าเขาจะทำซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องแบบนี้คือพอคุณป่าวประกาศไปแล้วมันก็ไม่ได้ผลโดยปริยายเพราะเขาเท่ากับว่าคุณเนี่ยไปขายตรงหรือว่าไป ไปบอกเขาแล้วว่าคุณน่ะตั้งใจจะขายสิ่งนี้ซึ่งมันก็จะทำให้ไม่เกิดความรู้สึกเป็นไปโดยธรรมชาติไปโดยปริยายนะคะว่าอันเนี้ยมันคือ คือปัญหาประการแรกแล้วชอบอยากจะรณรงค์ว่าถ้ารัฐบาลอยากทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์จริงๆสำหรับประเทศไทยนะคะสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะคะให้หยุดพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์รายวัน
ถูกต้องครับ
หยุด หยุดทันทีเลยค่ะแล้วคุณจะทำอะไรนะคะคุณดำเนินการทำไปเลย ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามแถลงข่าวห้ามป่าวประกาศนะแต่ไม่จำเป็นต้องพูดว่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์ คุณจะพัฒนาเอ่อวงการบั้งไฟไทยให้เด็ดที่สุดในโลกคุณจะพัฒนาสงกรานต์ไทยให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคุณจะพัฒนาอาหารไทยให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาที่สุดในโลกคุณทำไปเลย
ครับ
แต่ไม่ต้องบอกว่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์นะคะเอ่อข้อที่สองความสับสนอลหม่านเนี่ย ทำให้สิ่งนี้ไม่มีวันสำเร็จนอกเหนือจากการขายตรงก็คือบอกว่าจะทำอะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์ข้อที่สอง อย่างเกาหลีเนี่ยเขาเข้าใจตรงกันทั่วประเทศนะคะว่าอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยจะเป็นจุดขายของประเทศเขาโดยที่ไม่พูดสักคำว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
แต่ว่าเขารู้ว่าอุตสาหกรรมบันเทิงจะนำพาวัฒนธรรมนำพาความดีงามที่รัฐบาลตั้งใจ present ต่อโลกเนี่ยออกไปก็ออกไปโดยละครโดยซีรีส์โดยหนัง โดยเคสนะคะ ทั้งข้าราชการประชาชนวงการบันเทิงทุกวงการนะคะเขาเข้าใจตรงกันหมดเพราะว่ามันมีความชัดเจนในนโยบาย แต่ ในขณะนี้สำหรับประเทศไทยเองดิฉันเพิ่งไปงานเกษตรที่เอ็ดมา ดิฉันค้นพบความเป็นจริงที่น่าตื่นเต้นบวกตระหนกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้ในต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการส่วนภูมิภาคข้าราชการส่วนท้องถิ่นใช้คำว่า soft power แทนคำว่า โอท็อป โดยปริยายเช่น ที่นี่นะคะเอ่อส้มโอดีมากเลยค่ะเป็น soft power ของอำเภอเรา นึกออกไหมคะ
ครับ
เอ่อนี้ผ้าไหมผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ค่ะเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อมากตอนนี้เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือแทนที่จะใช้ โอท็อป หรือใช้สิน เอ่อ สินค้าขึ้นชื่อเนี่ยก็ใช้คำว่า soft power แทนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็มี เจ็ดสิบเจ็ด soft power หรือมากกว่านั้นอีก เพราะว่าในหนึ่งจังหวัดไม่มีของดีอย่างเดียวถูกไหมคะมันอาจจะลงไปถึงระดับอำเภอตำบลหมู่บ้านก็ได้
ครับ
ทุกคนเขาก็มีของดีที่เขาอยากจะนำเสนออยากจะขายอยู่
ครับ
เอ่อ มันก็เลยจะทำให้ เกิดความงงเวลาเราจะบอกว่าเราจะพัฒนา ซอฟต์พาวเวอร์ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยงบประมาณมันจะไปอยู่จุดไหนกันแน่ ซึ่งนำมาสู่เรื่องที่เราจะพูดถึงเรื่องต่อไปนะคะว่า ห้าพัน ล้านหลายคนก็พูดไปแล้ว สื่อจำนวนมากก็พูดไปแล้วว่า เอ่อ เป็นงบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือไม่ มีแต่อีเวนต์หรือไม่ ดิฉันก็เติมให้นะคะว่าไม่ได้มีแต่อีเวนต์ มันประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆค่ะ คืออีเวนต์กับอบรมสัมมนา ซึ่งถ้าท่านเป็นข้าราชการท่านจะทราบดีว่างบประมาณที่เป็นอีเวนต์กับอบรมสัมมนานั้นมันเป็นโครงการที่เขียนง่ายที่สุด แล้วก็ใช้งบได้หมดมากที่สุด โดยที่อาจจะเกิดผล มากน้อยเราไม่ตัดสินแล้วกัน เพราะว่าบางโครงการก็อาจจะเกิดผลจริงนะคะ ดิฉันไม่เห็นด้วยกับคนที่บอกว่าไม่ควรจะมีอีเวนต์เลย
ค่ะ
แต่ ต้องเข้าใจตรงกันนะคะว่าอีเวนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐไทยทำมาโดยตลอด ไม่เคยว่างเว้นจากอีเวนต์ เป็นประเทศที่จัดอีเวนต์เก่งมาก
ครับ
ไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ชอบทำอีเวนต์ คำถามก็คือถ้างบ Soft Power ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้าน จะประกอบไปด้วยงานอีเวนต์ festival ต่างๆมากมาย ห้าพัน ล้าน สิบเอ็ด กลุ่มอุตสาหกรรม ให้กับ Soft ให้กับอุตสาหกรรมด้าน festival มากที่สุด ซึ่ง festival องค์ประกอบใหญ่ของมันก็คืออีเวนต์ถูกไหมคะ เทศกาล
บอกเขาเลยบอกเขา
งานเทศกาล องค์ประกอบใหญ่ของมันก็คืออีเวนต์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
คำถามก็คือมีความแตกต่างอะไรระหว่างเทศกาลที่จัดมาแล้ว กับเทศกาลที่จะใช้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท หรือกว่า หนึ่งในห้าของงบ ซอฟต์พาวเวอร์ ทั้งหมดเนี่ยในการจัดมันขึ้นมา มันจะมีดัชนีชี้วัดความสำเร็จหรือ เค พี ไอ อะไรที่จะบ่งบอกว่ามันมี มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นจากการจัดอีเวนต์เหล่านี้ หรือมันจะเป็นเพียงแค่การเอางบไปจัดงานฟู่ฟ้าเพื่อมีภาพถ่ายเพื่อมีการนำเสนอของสื่อมีพาดหัวข่าวว่าเราจัดกิจกรรมโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จะจบลงไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดซอฟต์พาวเวอร์กี่โมงนะคะไม่นับเรื่องอบรมสัมมนาจริงๆอบรมสัมมนาเนี่ยสำคัญ สำคัญเพราะว่าอะไร โอ โฟร์ สองท่านเคยได้ยินใช่ไหมคะ One Family One Soft Power
โอ้ทุเรศมากครับได้ยินแล้วครับทุเรศมากครับ
เป็น หนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยตอนหาเสียงนะคะก็คือหนึ่งครอบครัวหนึ่ง Soft Power โดยใจความสำคัญเท่าที่ ดิฉันจับใจความได้เนี่ยมันก็คือการให้ ยี่สิบ ล้านครอบครัวพูดง่ายๆคน ยี่สิบ ล้านคนตัวแทนของ ยี่สิบ ล้านครอบครัวก็คือทั้งหมดของประเทศไทยทั้งประเทศไทยเนี่ยมี ยี่สิบ ล้านครัวเรือน ก็ให้หนึ่ง หนึ่งครอบครัวส่งมาหนึ่งคนเอามาเรียนทักษะสร้างสรรค์ร้องเพลงทำกับข้าวเล่นกีตาร์หรือหมอลำลำตัดลิเกแดนซ์เกาหลีอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าจะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อปีต่อหนึ่งครอบครัว คำถามก็คือว่า โอ ฟอร์ส เนี่ยดิฉันยังไม่เห็นอยู่ในงบ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านนี้เลยแม้แต่บาทเดียว ดิฉันไปเห็นอยู่ก้อนหนึ่งที่พูดว่าเป็น โอ ฟอร์ส ในกระทรวงวัฒนธรรม อันนี้ก็ดอกจันให้ทั้งสองท่านทราบนิดหนึ่งว่าถ้าที่ดิฉันทราบมา คณะกรรมการ ซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ไม่ใช่หน่วยรับงบประมาณแน่นอนนึกภาพออกใช่ไหมคะเวลาบอ
ครับ
ค่ะ
กว่างบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่คณะกรรมการ ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นผู้ใช้ เขาเป็นผู้คิด แต่ผู้ที่จะต้องรับงบประมาณไปทำเนี่ยเข้าใจว่าอยู่ในสองกระทรวง นั่นก็คือกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ ซึ่งทั้งสองกระทรวงเป็นกระทรวงของพรรคเพื่อไทย มีรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยก็คิดว่าน่าจะบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีนี้เนี่ยในสองกระทรวงนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมดิฉันได้เห็นแล้ว มี โอ ฟอร์ส เนี่ยอยู่เท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งโครงการตกหนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านบาท คำถามก็คือคุณบอกว่าคุณจะ reskill upskill คือสอนทักษะสร้างสรรค์ให้กับคน ยี่สิบ ล้านคนฟรี เพื่อสร้างรายได้ สองแสน บาทต่อปีต่อครัวเรือนเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทเนี่ยพอหรือไม่ มีหนึ่งอีเวนต์อยู่ในนั้นด้วยนะคะทั้งสองท่าน มีหนึ่งอีเวนต์อยู่แล้วด้วย
คือ
แล้วก็มีการอบรมเสริมทักษะ คำถามคือใน หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าล้านนี้เนี่ยจะอบรมได้กี่คน จะได้ต่อเนื่องหรือไม่
เออ
และจะนำไปสู่การสร้างอาชีพที่สร้างรายได้ สองแสน บาทต่อปี ตามคำหาเสียงหรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันตั้งคำถามมากว่า ในเมื่อใน ห้าพัน ล้านบาทนี้ยังไม่เห็นอะไรเกี่ยวข้องกับ โอ ฟอร์ส เลย เอ่อ ยังไม่นับว่าที่ดิฉันพูดมาตลอด ทักก้า ซึ่งเป็นหน่วยงานที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ว่าจะเป็นหน่วยงานเจ้าภาพที่รับผิดชอบ one stop service รวมศูนย์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ soft power ยังไม่เห็นแม้แต่พรบ ไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่นะคะ เห็นบอกว่าจะเสร็จกลางปีหน้า เสร็จนี่ไม่ใช่หมายถึงบังคับใช้นะคะ หมายถึงร่างพรบเสร็จ กว่าจะผ่านเป็นกฎหมายก็น่าจะสิ้นปี กว่าจะออกมาบังคับใช้จริง และนำเสนองบประมาณ อาจจะเป็นงบประมาณปี หกเก้า ไม่อาจจะหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าตั้งทักก้าได้ปีหกปลายปี หกแปด เนี่ย มันต้องเป็นงบประมาณปี หกเก้า แน่นอนอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ปี หกเก้า ก็คือ คือปีสุดท้ายของรัฐบาลถูกไหมคะกว่าจะใช้จริง
ครับ
เนี่ย อันนี้ก็คือข้อสังเกตของดิฉันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับมหกรรมที่เรียกว่า soft power นะคะ โดยสรุปก็คือ เอ่อ ดิฉันคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร ถ้าจะส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จะพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ แฟชั่น ออกแบบอาหารท่องเที่ยวกีฬาเกมมิ่ง ดิฉันไม่มีปัญหาเลยทั้งหมด แต่ข้อแรกให้หยุดพูดคำว่า soft power ก่อนที่มันจะพังไปมากกว่านี้ เพราะว่ายิ่งพูดก็ยิ่งไม่เกิด soft power ขึ้นนะคะ แต่ทำให้มันเกิดขึ้นเลยดีกว่า ข้อที่สองก็คือเรื่องการใช้งบประมาณที่เรายังไม่เห็นว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียงไว้อย่างไร